ทำไมต้องซื้อบ้านปีนี้ คัดมาแล้ว 4 มาตรการจากรัฐ ใครที่กำลังเลเรื่องการตัดสินใจซื้อบ้าน ฟังคลิปนี้ให้จบจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ เลือกบ้านที่ชอบแบบที่ใช่ให้ทันในปีพ.ศ. 2567 นี้นะคะ ข้อที่ 1 ลดค่าจดทะเบียนการโอนจาก 2% เหลือ 0.01% หรือจากล้านละ 20,000 บาท เหลือล้านละ 200 บาทค่ะ ข้อ 2 ลดค่าจดจำนองจาก 1% เหลือ 0.01% หรือจากล้านละ 10,000 เหลือล้านละ 100 บาทค่ะ ซึ่งค่าโอนและค่าจดจำนองรวมกันจะอยู่ที่ 3% จะลดลงเหลือ 0.01 ซึ่งเดิมเราจะเตรียมค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ 30,000 ก็จะเหลือเพียง 300 บาท ซึ่งลดลงมากกว่า 10 เท่าค่ะ ข้อที่ 3 ทางธนาคารแห่งประเทศไทยได้ปรับมาตรการควบคุมสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย LTV ให้สามารถกู้ซื้อบ้านเพื่ออยู่อาศัยจริงได้ง่ายขึ้นค่ะ เช่น การกู้ซื้อบ้านหลังแรกราคาต่ำกว่า 10 ล้านบาท สามารถกู้ได้ 100% เต็ม และยังสามารถกู้เพิ่มได้อีก 10% เพื่อซื้อของตกแต่งบ้านได้ด้วยค่ะ และข้อที่ 4 ทางธนาคารแห่งประเทศไทยได้ผ่อนปลนมาตรการควบคุมสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย LTV สำหรับการกู้ร่วม เดิมการกู้ร่วมเพื่อซื้อที่อยู่อาศัยถือเป็นการกู้ของทุกคน แต่มาตรการใหม่ หากผู้กู้ร่วมไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่อยู่อาศัย ให้ผ่อนปลนเสมือนผู้กู้ยังไม่ได้เป็นผู้กู้ในครั้งนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่ามาตรการที่ภาครัฐออกมานี้ เป็นประโยชน์และเอื้อให้คนอยากมีบ้านมีบ้านได้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับใครที่ลังเลก็อย่าพลาดโอกาสนี้นะคะ เพราะมาตรการนี้ออกมาเพียง 8 เดือน เริ่มตั้งแต่วันที่ 10 เมษายน พ.ศ. 2567 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม พ.ศ. 2567 นี้เท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจและอยากมีบ้านนะคะ เข้ามาชมโครงการสิรัญญาบ้านลพบุรีของเรานะคะ โครงการเรามีบ้านหลากหลายแบบหลากหลายราคาให้เลือกชมได้เลยค่ะสำหรับท่านใดที่ไม่สามารถสะดวกเข้ามาชมโครงการเราก็สามารถเข้าไปชมทางเพจ Facebook ของเราได้นะคะ ในส่วนของโครงการเราเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่งค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาและดูแลลูกค้าอยู่นะคะสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้าจะพามาชมอะไรหรือว่าพูดคุยเรื่องอะไร ก็ค่อยมาติดตามกันอีกทีนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ